มีนักเรียนนะฮะ ถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าวิธีการที่จะนำภาพแปลนนะครับเข้ามาใช้นะครับใน AutoCAD นะฮะ เราจะมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ เพื่อที่จะสามารถที่จะทำให้ ภาพแปลนตัวนี้นะครับตรงสเกลนะฮะสามารถที่จะเข้าสเกลได้นะครับ อย่างไฟล์อันนี้ที่ได้มาเนี่ยนะครับก็ จะเป็น ภาพนะครับที่ถูกถ่ายมานะฮะหรือว่าถูก snap มาจาก หน้าจออีกทีหนึ่งนะซึ่งเราไม่ทราบเลยครับว่าตัวสเกลของภาพแปลนอันนี้มันถูกต้องหรือเปล่านะครับ วิธีการทำเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับเปิดโปรแกรม AutoCAD มานะครับ แล้วก็นะฮะไปนำภาพนะฮะที่เราได้มานะครับนะอย่างภาพตอนนี้อันนี้ก็เป็นภาพแปลนนะฮะ ผมก็กด Ctrl C นะฮะแล้วก็ มาที่โปรแกรม Ctrl V นะครับเพื่อ แปะมันลงไปบนหน้าจอนะครับ แล้วก็คลิกเลยนะครับพอคลิกปุ๊บนะฮะโปรแกรม AutoCAD นะครับจะถามว่า specify scale factor นะฮะอันนี้เราให้ให้เรากด หนึ่ง ไปก่อนนะครับ แล้วก็ enter นะ แล้วก็ตัว rotation นะครับ ให้กดเป็นศูนย์นะแล้วก็ enter ไป โอเค ภาพเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ภาพเข้ามาแล้ว นะเราก็จะทำการเฟดภาพลงนิดหนึ่งนะ โดยดูที่หน้าต่าง property ด้านข้างนะครับ จะมีคำว่าคลิกเลือกก่อนนะฮะคลิกเลือกที่รูปภาพนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะจะมีคำว่า fade อยู่นะคลิกลงไปนะแล้วก็กดปุ่มทางด้านขวา ตัวนี้นะฮะแล้วเลื่อนแถบ fade มาสักครึ่งหนึ่ง นะกดโอเค เพื่อให้ตัวแปลนเนี่ย fade เป็นสีเทานะครับ เวลาเราเลื่อน cursor หรือเมาส์ไปทับเนี่ยเราจะได้เห็นนะว่า cursor หรือเมาส์เราเนี่ยมันอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะครับ โอเคนะ ต่อไปนะฮะเราก็ให้เราสร้างเส้นนะครับ x อ่า x x line นะครับ กดพิมพ์ เอ็กซ์ แอล นะฮะแล้วก็ space bar นะครับ แล้วก็กด V นะฮะ space bar เพื่อสร้าง นะครับ ตัว x line ที่เป็น เป็น infinity line นะฮะ mark ลงไปก่อนนะครับ อันนี้เราซูมเข้าไป นะเรา mark ก่อนนี่ปุ๊บใช้ใช้ใช้กะเอานะครับ แล้ว mark ลงไปก่อนนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็ mark ลงไปปุ๊บ นะ space bar ทิ้งนะฮะ ในในรูปภาพเนี่ยนะครับ ตัวตัวแปลนตัวเนี้ยตรงเนี้ยเขาเขียนออกมาว่า สี่ เมตรนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงของใน AutoCAD เราเนี่ยเราเราลองวัดดูนะครับ พิมพ์ D L I กด space bar นะฮะ แล้วก็ คลิกนะครับ คลิกจากด้านนี้มาด้านนี้นะ คลิกแล้ววัดนะครับ นะฮะมันขึ้นแค่ แปดสิบเอ็ดมิลลิเมตรเองนะฮะ อันนี้ผมใช้สเกลเป็นมิลลิเมตรนะครับ นะ นะครับ จากเส้นนี้ถึงเส้นนี้ในความเป็นจริงใน AutoCAD เนี่ยมันแค่ แปดสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะ แต่ว่าในแปลนเนี่ยมันต้องการถึงเท่าไหร่ครับ สี่พัน มิลลิเมตรใช่ไหมวิธีการนะครับที่จะทำให้แปลนตัวนี้นะครับขยายขึ้นมาได้ได้ตรงนะฮะเราจำตัวเลขเมื่อกี้ไว้นะครับ จำตัวเลข แปดสิบเอ็ด ไว้นะโอเค นะครับ เราก็ทำการสเกลเลยนะ ผมก็จะเลือกนะครับ เลือกที่รูปภาพนะครับ แล้วก็เอาเส้นนี้มาด้วยนะครับ เส้นตั้งตัวนี้ด้วย พิมพ์ scale นะครับ S C space bar นะฮะ แล้วก็คลิกเลือกที่ base point นะ ผมเอาเอาจุดนี้นะครับเป็น base point คลิกลงไปนะครับ แล้วก็เลือกนะครับคำสั่งนะฮะที่เป็น scale แบบ reference นะฮะกด R space bar นะครับปึ๊บ แล้วตัวที่เป็นตัว range นะครับ ค่า range อันแรกเนี่ยให้เราใส่ตัวเลขแรกที่เราวัดไปเมื่อกี้ก็คือ แปดสิบเอ็ด นะฮะกด enter นะครับ ส่วนครั้งที่สองเนี่ยให้เราพิมพ์นะครับ สี่พัน ลงไป enter อย่างนี้นะฮะคราวนี้เราเดี๋ยวลองมาวัดดูนะครับ ว่ามันได้ สี่พัน ไหม พิมพ์ D L I space bar นะ แล้วก็คลิก คลิกขึ้นมา ถ้ามันไม่ตรงนะครับ เนื่องจากมันมีจุดทศนิยมใช่ไหมฮะ เราก็เลือกรูปใหม่ เลือกเส้นไหนอีกทีหนึ่งนะครับ กด S C space bar นะครับ แล้วก็เลือก base point ตรงนี้นะ คลิกลงไปนะครับ scale by reference กด R นะครับ space bar ค่าแรกให้เราใส่ตัวเลข สามเก้าเก้าเจ็ด ก็คือตัวเลขที่เราเห็นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับ enter ครั้งที่สองเราก็ใส่ สี่พัน ลงไปนะเห็นนะ คราวนี้มันก็จะละเอียดขึ้นนะครับ มันก็จะสเกลขึ้นมาได้ถูกต้องมากขึ้นนะ ตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าในแปลนของเราเนี่ยนะครับ ก็จะถูกเข้าสเกลอย่างถูกต้องแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ draft นะครับ draft ห้องตัวนี้ขึ้นมาตามเส้นนะครับแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีความใกล้เคียงนะในการที่จะเอาไปทำเป็นแปลนเริ่มต้นนะครับผมผนัง offset O space bar หนึ่งร้อย แบบนี้นะนะมันก็จะมีความใกล้เคียงนะครับ เราก็สามารถที่จะนำภาพที่เป็นภาพ Jpeg หรือว่าเป็นภาพที่เป็น PDF นะครับ ที่เอามาแล้วเนี่ยเราไม่มั่นใจว่ามันเข้าสเกลหรือเปล่านะครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับสำหรับ draft แปลนเบื้องต้นนะครับ